ไปทางนี้ ถึงคุ้งน้ำแล้วสินะ ทุกคนฟังให้ดีนะห้วงระยะเวลาในการหนีจากคุกใต้น้ำมีจำกัดแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงประตูห้องขังข้างสระน้ำที่ขังหนูยักษ์เอาไว้จะถูกเปิดออก พวกมันในหิวมาเป็นเดือนแล้วนะ ถ้ามันหนีออกมาได้แล้วพวกเจ้าอาจจะไม่เหลือแม้แต่กะโหลกเสียด้วยซ้ำ หนูจากท่อระบายน้ำเหรอ พี่สาวน่ากลัวจังเลย พวกเราไม่ต้องเข้าร่วมแล้วดีไหม ข้าสามารถใช้สิทธิ์ในการ เป็นคนจากหอคอยไวโอเลตพาพี่ออกไปได้นะ หลังจากนี้พี่ก็จะใช้ชีวิตกับข้าที่หอคอยไวโอเลต ไว้รอจนกระทั่งข้ากลับอาณาจักรข้าจะพาพี่ออกไปจากคุกนิกฮอกด้วยดีหรือเปล่า พี่สาวเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ข้าไม่สามารถปล่อยนางทิ้งไว้ในสถานที่บ้าๆแบบนี้โดยไม่สนใจนางได้หรอกนะ ไม่ได้ องค์ชายแปด ผู้หญิงคนนี้มีความเป็นมาไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำผิดอะไรถึงได้เข้ามาอยู่ในนี้ ทำไมท่าน ถึงคิดเอาบุคคลอันตรายไว้ข้างตัวตามใจชอบได้ล่ะพะยะค่ะ ถ้าหากมีคนที่ประสงค์ร้ายส่งมาเพื่อให้สังหารท่านล่ะจะทำเช่นไร เจ้าหมอนี่พูดมากชะมัด คุณหนูซารส ราชวงศ์เชอรินมีความวุ่นวายเป็นอย่างมากเจ้าอยู่ข้างๆเจ้าเด็กคนนี้ไม่ปลอดภัยหรอก ข้าเองสามารถใช้สิทธิพิเศษของการเป็นคนจากหอคอยไวโอเลตพาเจ้าออกไปจากที่นี่ได้เหมือนกัน หากไม่ใช่พ่อนางข้าไม่มีทางยอมถอนหมั้นและมายังสถานที่โกโลโกโสเช่นนี้หรอก ตอนแรกคิดว่านางเจอเรื่องวุ่นวายบางอย่างก็เลยเข้ามาอยู่ในคุกนิกฮอกเพื่อหลบภัยไม่นึกว่านางจะเป็นนักโทษตัวจริงเสียได้ ไม่ว่ายังไงนางก็ได้ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าต้องพานางออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยให้ได้ เจ้าคือเพื่อนของคุณหนูชาลอตงั้นเหรอ ถ้าหากเจ้าต้องการให้นางมีชีวิตต่อไปก็ควรยอมให้นางออกไปจากที่นี่ซะ เขาพูดถูกถึงต่อให้การล่าสัตว์ครั้งนี้ข้าสามารถปกป้องนางได้แต่ว่าครั้งต่อไปล่ะ ข้าไม่สามารถอยู่กับนางไปตลอดทุกครั้งการออกไปจากที่นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะ เวล พวกเขาพูดถูกนะ นี่ฮอกมันเป็นสถานที่อันตรายมากเกินไปสำหรับเจ้าคู่หมั้นของเจ้าเองก็คงไม่อยากให้เจ้าต้องมาตายที่นี่เพราะช่วยข้าเช่นกัน นัมเบอร์ศูนย์ ทั้งที่เป็นกลุ่มคนที่รู้จักกันโดยบังเอิญแต่ทุกคนก็กลับคิดทุกอย่างเพื่อเรา แต่ว่าฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อนี่นะ เจ้ามีสัญญามั่นแล้วงั้นเลย ใช่แล้วว่าที่สามีของข้าถูกเจ้าเออร์บานจับเข้ามาที่เนี่ย ข้าเลยมานิคฮอกเพื่อตามหาเขา ขอโทษด้วยนะท่านทรราชยืมชื่อคุณ เพื่อโกหกคนอื่นอีกแล้วละ ที่แท้คนที่นางให้ความสำคัญมากที่สุดก็ยังคงเป็นข้าอยู่ดี ในเมื่อเป็นความยินยอมของเวล ข้าจะสนับสนุนนางเอง แล้วก็รบกวนทั้งสองท่านอย่ามาตัดสินใจแทนนางโดยพลการ ขอแค่ข้าสามารถออกไปจากที่นี่ได้อย่างราบรื่นข้าจะทำให้นางกลายเป็นผู้หญิงที่สูงส่งที่สุดในอาณาจักรนี้ นัมเบอร์ศูนย์พูดถูกข้าเต็มใจมาที่นี่เองทั้งสองคนไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ แล้วทั้งสองคน ก็รีบออกไปนะที่นี่อันตราย ฝ่ายนั้นก็พูดถึงขนาดนี้แล้วนะพะยะค่ะองค์ชายแปด ลางสังหรณ์ไม่เคยดีเลยฮะ ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวเอง ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีสัญญามั่นแล้วแต่ข้าจะไม่ทรยศต่อคำสัญญาของข้าก่อนหน้านี้ข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเจ้า องค์ชายแปดไม่ได้นะพะยะค่ะ ตามกฎของนิคฮอกถ้าหากแขกชั้นสูงยินยอมเข้าร่วมการล่าสัตว์ด้วยตัวเองเช่นนั้น จะไม่ได้รับการคุ้มกันจากนิคฮอกอีก จะอยู่หรือตายก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะ ทั้งสามท่านยินดีจะอยู่ที่นี่งั้นเลย เป็นหรือตายข้ารับผิดชอบตัวเอง ถ้าหากข้าตายท่านพ่อของข้าไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ เออ แล้วข้ามีตัวเลือกงั้นเหรอ เลี้ยงเด็กนี่มันเหนื่อยจริงๆเช่นนั้นขอให้ทุกท่าน โชคดี สวิตช์เปิดปิดคุกน้ำแห่งนี้อยู่ด้านล่างของสระ แต่ว่าในสัตว์เลี้ยงปลาปิรันย่าหวังว่าทุกท่านจะไม่เป็นอาหารของพวกมันเร็วเกินไป เวล ไม่ต้องกังวลนะ อืม กังวลงั้นเหรอ ครั้งก่อนฉันฆ่าปลาตัวใหญ่ของเออร์บาน หวังว่าพลังของเจ้าปลาพวกนี้จะอัปเกรดขึ้นบ้างนะ ทำไงดี อีกหนึ่งชั่วโมงพวกหนูก็จะถูกปล่อยออกมาแล้ว พวกเราต้องรีบเปิดประตูคุกใต้น้ำซะ พูดง่ายชะมัด ใครจะเป็นคนลงน้ำไปล่ะ คือพวกโง่ แค่คิดหาวิธีให้พวกปลากินอิ่ม แล้วก็ค่อยลงน้ำเพื่อเปิดปิดสวิตช์ไม่ดีเหรอ องค์ชายแปด ใช่ไหมล่ะพี่สาว ท่านแสดงความคิดอะไรออกมา แล้วจะเอาเหยื่อมาจากไหนล่ะ เหยื่อ